ถ้าเทียบกันโดยตัวใหญ่สุดของซีรีส์นี้เนี่ย Montage กับ MODX M เนี่ยต่างกันเป็นแสนเนี่ยมันอะไรมันจะแบบดีกว่ากันแค่ไหน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนพีนะครับ
ผมโน้ตนะผม
นะวันนี้เนี่ยผมก็มากับนี่ครับ เพราะว่าคลิปก่อนที่เราลงกันไปก็คือเป็นคลิปที่เปรียบเทียบ M Series
M ไง M หก M เจ็ด M แปด
เอ็ม แปดเออ แล้วก็ด้วยผมก็คือเลยตั้งคำถามมาว่า เฮ้ย แล้วถ้ามันมี Montage M แปด X อยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็เลยอยากเอามาวัดกันว่าถ้าเทียบกันโดยตัวใหญ่สุดของซีรีส์นี้เนี่ย Montage กับ MODX M เนี่ยอะไรมันจะแบบดีกว่ากันแค่ไหน
อ่าด้วยราคามันดิฟกันเยอะเหมือนกันนะพี่
ใช่ครับ เพราะว่าราคาที่พี่บอกน้องตอนแรกอะเฮ้ยมันต่างกันเป็นแสนเนี่ยมันสุดท้ายแล้วอะไรมันมันจะดีกว่ากันแค่ไหนพี่ก็อยากรู้ก็เลยยกเครื่องมาแล้วก็มาทำรีวิวให้ทุกคนดูเลยครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกัน เริ่มมาเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ขนาดเลย ขนาดเนี่ยคือตอนแรกเราคิดว่า MODX M ใหญ่แล้วเนาะหมายถึงว่าตอนแรกอะ
ตอนแรกผมคิดว่ามันมันหนักอะนะสำหรับผมอะ
ใช่ คือไปยกอันนี้ขึ้นมาปุ๊บพอยกอันนี้ขึ้นมาปั๊บอุ้ยอันนี้ใหญ่มาก ตัวแรกครับ MODX M แปด อ่าตัวนี้นะครับขนาดจะเนี่ยครับความยาวของเขานะครับจะอยู่ที่หนึ่งเมตรสามสิบเก้าเซน
แล้ว
ก็เมตรเกือบเมตรสี่สิบเออ
ก็ประมาณเลยครึ่งตัวคนแหละ
ใช่ แล้วก็ความยาวของเขาเนี่ยก็จะประมาณประมาณหนึ่งไม้บรรทัดกว่าๆก็อยู่ที่ประมาณสามสิบเก้าเซน
อ่า อ๋อไอ้ด้านด้านลึกเนี่ยนะ
ใช่ครับ แล้วก็ความสูงของเขาอยู่ที่สิบห้าเซน
ครับผม
ถือว่าเอาตรงๆนะมองด้วยตาก็ใหญ่นะ คือถ้าไม่เห็นอันเนี้ยคือถ้าปิดอย่างเงี้ยเห็นแต่เนี้ย
อ่ะคือถ้าผมมองแค่นี้ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เต็มที่แล้วนะ
บุ๋มมันใหญ่มันเออแต่พอเรามาเทียบตัวนี้ครับ
โอ้โห
แล้วให้กลายเป็นเล็กไปเลย
อันนี้นี่คือเรียกว่าแบบอันเล็กเลยนะ
ใช่ครับ ตัวนี้ครับ
จากที่เห็นตอนแรก
ของเขาเนี่ยโหยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรสี่สิบห้าเซน
โอ้โหยาวนะเนี่ย
ใช่ ยาวมากๆหนึ่งเมตรสี่สิบห้าเซนแล้วก็นี่ครับความลึกของเขานะครับอยู่ที่ สี่สิบหกจุดห้าเซนติเมตร
ลึกเข้าอีก
เกือบห้าสิบเซนแล้วเขาครับมีความสูงอยู่ที่นะครับความสูงอยู่ที่สิบเจ็ดเซนติเมตรสูงกว่าสองเซนคราวนี้มาดูที่น้ำหนักน้ำหนักครับตัวตัว MODX M เนี่ย เอ็ม แปด นะอยู่ที่ สิบสามจุดหก กิโล
ครับผม
ตัวนี้นะครับ ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง กิโลกรัม
ไอเนี้ยนะ
ใช่
ก็ว่าทำไมตอนยกหลังจะหักเลยต้องเอาคนมาช่วยเนี่ย
ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าผมมารู้ก่อนแล้วผมเลยไม่ไปช่วยเขายกผมเลยเขายกกันไปเอง
ก็ว่าทำไมนั่งรอก็ว่าทำไมนั่งรอ
ก็คือไม่ไม่สะดวกยกมากๆประมาณนี้โอเคแต่ว่าวัสดุก็ต่างกันด้วยน้ำหนักเนี่ยต้องบอกว่าพอน้ำหนักมันต่างมากๆน้ำหนักมันต่างเท่าไหร่วะเกือบสิบห้าโลนะ
ใช่
ก็คือสองตัวยังไม่เท่าตัวนี้แต่ว่ามันมีมันมีนัยยะก็คือตัวนี้ครับวัสดุเขาเป็นโลหะทั้งหมดเลย
อ๋อวัสดุอันนี้ก็เป็นพลาสติกใช่ไหมพี่
เออมีพลาสติกอยู่บางชิ้นแต่ว่าวัสดุเขาเนี่ยวัสดุหลักๆเป็นโลหะแล้วก็ข้างในเขาหรือคีย์ของเขาเนี่ยก็คือแบบเป็นคีย์ที่แบบเป็นคีย์ไม้มันก็เลยแบบหนักมากๆอันนี้ก็ยังเป็นคีย์พลาสติกแล้วก็เป็นวัสดุส่วนใหญ่ไม่ใช่วัสดุส่วนใหญ่วัสดุก็คือเป็นพลาสติกทั้งหมดเลย
อ๋อ อื
แต่ก็คือมันจะเป็นพลาสติกแบบเกรดดีมากๆนะ ก็จะบอกว่าไม่ไม่ได้แบบธรรมดาแต่ว่าก็คือพอเป็นพลาสติกมันรีดน้ำหนักได้เยอะนะครับก็จะต่างกันด้วยด้วยขนาดและน้ำหนักเนี่ยพอมันเป็นอย่างเงี้ยคือตัวเนี้ยถ้าเกิดว่ากระแทกหรือว่าใช้ไปนานๆเนี่ยอันเนี้ยพังยากกว่าเยอะมากๆแต่อันเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะพังง่ายกว่า ถ้าตกหรืออะไรเนี่ยอันเนี้ยอาจจะไม่พังแต่ถ้าอันเนี้ยเกิดอุบัติเหตุสักครั้งอาจจะแบบมีกรอบเบี้ยวพลาสติกแตก
อ๋อ แตกเลยแหละผมว่า
ใช่พี่ของพี่เคยตกพอมันตกเนี่ยเหล็กมันบุบไปเฉยโลหะมันบุบลงไปเฉยส่วนที่มันตก
ครับผม
ก็คือเครื่องก็ใช้งานได้ปกติโดยไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็พี่เอาไปให้เขาดูเขาแกะออกมาดูข้างในไม่เป็นไรเลย
เอาง่ายคือมันไม่สะเทือนถึงไส้ในอะ
ใช่เพราะว่าเนี่ยด้วยวัสดุแล้วก็เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็น Montage หรือเป็นรุ่นอะไรที่แบบว่าวัสดุมันดีอย่างนั้นเนี่ยมันจะมันจะดีตรงนี้นะก็ก็ก็จะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงหนักแล้วก็ถึงได้แพงด้วย
อาก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเหมือนกัน
ครับผม
ก็คือการดูแลรักษาแหละ
ใช่
อันนี้รักษาง่ายกว่า
เรื่องที่สองครับเรื่องของคีย์
อ๋อไอ้ตัวลิ่มอะนะ
ใช่ตัวริมเลยคีย์เนี่ยเหมือนกันนะก็เพราะว่ามันเป็นตัวแปดแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่คีย์มาตรฐานครับคือแปดสิบแปดคีย์
อ๋อจำนวนแปดสิบแปดเท่ากัน
ใช่ครับแปดสิบแปดเท่ากันมันจะเป็นมาตรฐานอยู่แล้วซึ่งคราวนี้คีย์ของเขาเนี่ยมาเริ่มที่ MODX M ก่อนคีย์ของเขาเนี่ยจะใช้คีย์เดียวกับตัวของ ซี เค แปดแปด คีย์ของเขาเนี่ยมีชื่อว่า Grand Hammer Action ซี เค แปดแปด เคยลองแล้วเคยเล่นอยู่ใช่ไหมก็คีย์มันดีมากๆซึ่งอันนี้ก็คือได้คีย์แบบเดียวกันเลย
ก็เป็นลิ่มที่แบบหลายๆคนน่าจะเคยสัมผัสแหละที่ผมเดาไว้
ใช่ครับใช่ครับเฮ้ยผมว่าทุกคนน่าจะเคยสัมผัสนะเวลาไปลองเปียโนหรือไปลองอะไรอะ Yamaha จะมีคีย์รุ่นนี้อยู่แล้ว
โดยเฉพาะ Yamaha ไอ้พวก P Series
ใช่ครับ P Series จะใช้คีย์นี้เป็นหลักเลยอ่ะคราวนี้มาดูตรงนี้ก่อนตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นคีย์ที่คนที่ใช้ Yamaha ไม่เคยเจอเพราะว่าเป็นคีย์แบบใหม่เลยที่เขาเอามาใส่เฉพาะใน Montage M แปด X เลย
อ้าวคืออยู่แค่รุ่นนี้รุ่นเดียวเลย
ใช่ครับเป็นแบบคีย์ซีรีส์รุ่นท็อปเลยเพราะเห็นไหมก็คือตัวหน้าหน้าสัมผัสเนี่ยตัวของ MODX M อ่ะมันจะเป็นพลาสติกแล้วก็ไม่ได้เป็นผิวเป็นผิวมันเนาะเออ
อ๋อแล้วผมว่ามันฝืดนะมันฝืด
เออแต่ว่าอันนี้เป็นผิวแบบเป็นผิวแบบงาช้างก็คือแบบ
อา
Ivory Touch ก็คือมันจะมีความมีความหนืดมีความแบบเล่นแล้วมันเกาะมือเล่นแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบเล่นเปียโนจริงแล้วคีย์มันสัมผัสการตอบสนองดีมากๆนะครับของเขาครับคีย์เนี้ยมีชื่อว่า จี อี เอ็กซ์
จี เอ็กซ์
Weight Hammer Action หรือว่า Grand Expression คือมันมันมันดีอยู่แล้วคีย์เนี่ยมันจะมันจะพัฒนามาจากคีย์รุ่นแบบเก่งๆของ Yamaha แต่ว่าที่เขาใช้ชื่อนี้เพราะว่าเขามีนี่ครับมี After Touch ในคีย์คือการกดลงไปเนี่ยเราจะกดปุ๊บลงไปปกติคีย์ปกติเรากดสมมติตัวนี้เรากดปั๊บแล้วเรากดลงไปอีกทีนึงมันจะไม่มีผลอะไรแต่ After Touch มันคือการที่กดจังหวะที่สองเรากดปั๊บแล้วเรากดไปอีกจังหวะหนึ่งกดกดกดเข้าไปอีกทีนึงมันจะทำการมีเอฟเฟกต์ในเสียงนั้นซึ่งเราสามารถตั้งได้ว่าจะให้มันเป็นอะไรก็ตามสมมติว่าเรากดลงไปดือเราขยี้ไปอือมันก็จะขยี้เสียง
อ๋อมันทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับมีตัวอย่างครับลองไปดูครับ เห็นไหมมันก็จะประมาณนั้น ซึ่งซึ่งไอ้ตรงนั้นมันไม่ได้หมายความว่าต้องเป็น modulation อย่างเดียว มันเป็นแบบ pitch bend เป็นอะไรก็ได้นะ ไปตั้งไปตั้งใช่ไปตั้งค่าเอาเองได้
อ๋อมันตั้งได้อีก
แล้วคีย์ของเขาผมผมบอกตรงนะผมชอบมาก
ไอเนี่ยผมก็ชอบเหมือนกันแค่ผมผมไม่ใช่คนเปียโนผมแต่จับผมไม่ชอบเลย
คีย์แบบดีมากๆ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเล่นตัวนี้ก่อนแล้วเรามาเล่นตัวนี้มันก็เลยรู้สึกแบบนี้ บอกเลยนะสองสองตัวนี้มี Sound Engine เหมือนกัน
อันเดียวกันเหรอฮะสามจริงเดียวกัน
เขามี เอ ดับเบิลยู เอ็ม ทู นะครับ เป็น Engine หลักที่จะเป็นพวกเสียงอะคูสติกต่างๆ พวกเสียงเปียโนหรือแบบเสียง synth อันเก่าๆ หรือว่าจะเป็นเสียงแบบเสียงแซกเสียงแบบต่างๆ ที่มันเป็นเสียงเครื่องจริงอ่ะ มันจะอยู่ใน เอ ดับเบิลยู เอ็ม ทู นะครับ แล้วก็จะมีเสียงที่เป็น เอฟ เอ็ม Synth ที่เป็นเสียงดิจิตอลนะครับ ก็จะเป็นพวกเสียงพวก ดี เอ็กซ์ เซเว่น อะไรเงี้ย ก็จะมีเหมือนกัน แล้วก็มีอันใหม่เข้ามานะครับ ก็คือ เอ เอ็น เอ็กซ์ เป็น Engine ใหม่ เป็น Engine สำหรับ Synthesizer โดยเฉพาะ เสียง Synthesizer ก็คือตอนนี้คือ
อ๋อ
Yamaha คือสามารถสร้างเสียง synth ที่แข่งกับแบรนด์ดังๆได้แล้ว คือเสียง synth เขามามากๆ แล้วก็แบบตอนนี้ก็คือถูกลงไปถ่ายในรุ่นราคาที่แบบราคากลางอย่าง MODX M ทำให้คนเข้าถึงง่ายๆมากขึ้น ทีนี้เราก็จะได้เห็นแล้วว่า User แต่ละคนเนี่ย เวลาเขาเอา MODX ไปใช้ MODX M นะ ไปใช้เนี่ยแล้วมาดูกันว่าในภายเวลาในอีกปีนึงหรืออีกสองปีเนี่ยมันจะเจ๋งกันแค่ไหน ต้องมาดูกันว่าเขาจะทำเงินได้แค่ไหน เพราะผมก็รอซื้อ preset เขาเหมือนกัน
<laughs> รออยู่ครับรออยู่
ใช่ใช่ก็รออยู่รอแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเฮ้ยประมาณนี้คราวนี้แต่ว่าคราวนี้มีเหมือนกันแต่มันมีความต่าง ไม่ได้เหมือนกันทั้งหมด
ยังไงครับ
polyphony เขาไม่เท่ากันอ่ะเมื่อกี้มีสาม engine ใช่ไหมมันจะแยกเป็น engine เลยว่า polyphony เท่าไหร่มันไม่ได้รวมกันนะ
อ๋อมันไม่ได้รวมแบบ
แบบมัดรวมกันแล้วมาแบบคิดค่ากันไม่ใช่
เป็นเดียวกันเลย
มันจะคิดแยก
เอาไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับมันคือคิดแยก เอ ดับเบิลยู เอ็ม ทู นะตัวเนี้ยมันคิดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด polyphony ซึ่งซึ่งไม่ได้หมายความว่ากดหนึ่งริมเป็นหนึ่ง polyphony ไม่ใช่นะ
อ๋อถ้ากดหนึ่งมันไม่ใช่หนึ่งใช่ไหม
ใช่บางทีมันอาจจะเป็นหนึ่งในบางเสียงในบางเสียงมันอาจจะกินไปห้าในเสียงที่ละเอียดมากๆอาจจะกินไปสิบเออมันจะเป็นอย่างนั้นเออใช่
เก็ตเก็ตอยู่เก็ตอยู่
เออคราวนี้ เอ ดับเบิลยู เอ็ม มันให้มาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแล้วก็ เอฟ เอ็ม Synth ที่พี่บอกไปมันให้มาที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเหมือนกันอืม
อ่ะสองสองห้าหกละ
ใช่แล้วก็ตัวของ เอ เอ็น เอ็กซ์ นะครับตัวที่ synth เขาให้มาสิบหกเนี่ยครับพอรวมกันเนี่ย เอ ดับเบิลยู เอ็ม กับ เอฟ เอ็ม นะครับบวกรวมกันเป็นสองร้อยห้าสิบหกบวกอีกสิบหกก็กลายเป็นสองร้อยเจ็ดสิบสอง polyphony
อ่าก็คือสองร้อยเจ็ดสิบสอง polyphony ตัวนี้
ใช่ประมาณนี้นะครับก็ซึ่งซึ่งเอาตรงนะขนาดนี้เยอะแล้วนะถือว่าเป็นมาตรฐานของยุคนี้แล้ว
เอาจริงๆผมมองว่าเนี้ยมันก็เยอะกว่าแบบพวกที่เราเล่นแล้วอะ
ด้วยด้วยพอเป็นเสียง synth ที่แบบว่าเสียง synth เวอร์เสียง synth ดีๆอ่ะมันไม่ได้ถูกคิดกับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม อ่ะแค่นี้ก็เจ๋งแล้ว
แค่นี้ก็เจ๋งแล้วนะ
เออ
อ่ะตัวนี้เจ๋งกว่ายังไง
อ่ะตัวนี้อยากรู้ไหมก็คือตัวนี้เนี่ยบอกก่อนเลยว่า polyphony ของเขาเนี่ยอันนี้สองเท่าไหร่สองเจ็ดสองที่เราคำนวณเมื่อกี้
ใช่
อันนี้อยู่ที่สี่ร้อย
มันเวอร์ขนาดนั้นเลยเหรอ
สี่ร้อยรวมกันได้สี่ร้อยแสดงว่าถ้ารวมกันได้สี่ร้อยแสดงว่าหลักการคิดเขาจะคิดเหมือนกัน
คิดคล้ายๆกันเลย
ก็คือเขาจะเขาจะคิด polyphony แยกแต่ละ engine แต่ตัวนี้พิเศษกว่าก็คือเขาเพิ่ม เอ ดับเบิลยู เอ็ม ทู นะเฉพาะ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ทู นะเขาให้มาสองร้อยห้าสิบหก polyphony แบบไม่ไม่คิดกับอย่างอื่นเลยเอาอย่างแค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดที่เราลองตรงนี้มันยังไม่ตัดเลย
ใช่
สองร้อยห้าสิบหกนี้มันจะไปตัดได้ยังไง
ใช่ผมว่าโอ้โหยังไงก็ไม่ตัดอะจริงๆแค่นี้ก็เหลือๆแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้ยิ่งเหลือเข้าไปใหญ่
งั้นแสดงว่าอันนี้มันคือ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ทู เขาให้การประมวลผลก็คือให้ polyphony มาทั้งหมดสองร้อยห้าสิบหกแล้วก็บวก เอฟ เอ็ม Synth เนี่ยเขาให้มาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแล้วก็บวก เอ เอ็น เอ็กซ์ ให้มาสิบหกเท่ากัน ซึ่งเห็นไหม A นี้เท่ากันเลยเลยต่างกันแค่ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ทู ที่เขาให้เยอะกว่า ซึ่งรวมกันเป็น สี่ร้อย กับ สองเจ็ดสอง มันก็จะประมาณนี้แหละเรื่องของเสียงเรื่องของอะไร ทีนี้อยากอยากไปฟังเสียงยัง
เพราะว่าเห็นพี่เลยพี่บอกว่ามันใช้ sound engine เดียวกันไง
ใช่
เสียงมันจะต่างกันหรือเปล่า
เฮ้ยแต่เสียงนี่เบอร์เดียวกันเลยนะ
ใช่ชื่อมันเหมือนกันเลยไม่ใช่เหรอ
คือคืออันนี้มีอะไรอันนี้มีอะไร อันนี้ก็มีชื่อแบบเดียวกันเลย
เออมันผมว่ามันไม่ต่างหรอกมั้งเสียงอะ
เอ๊ลองดูก่อนนะลองดูก่อน
อ่ะไปไปไปลองดูลองดู
จัดไป
โอ้โหพี่ละพีผมว่าผมคิดผิดแล้วว่ะมันมันเวอร์เกินไปว่ะ
ไม่ใช่แค่นาย
คือตอนแรกก็บอกว่า sound engine เดียวกันไงนึกว่าจะเสียงเหมือนกันโอ้โห
เออคือจะใช้คำว่าเขาเรียกว่าอันนี้มันคมกว่า มันมีความเนื้อมันมีความอะไรมากกว่า ซึ่งโอ้โหมันก็คงเขาก็คงใช้เขาเรียกว่าพวกภาค output อะไรที่ดีกว่า
อ่าคือ character มันก็เหมือนกันนั่นแหละแต่คือเสียงที่มันออกมา
ใช่ครับ มันเต็มกว่า มันอิ่มกว่า
ใช่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยอย่างยิ่งเสียงเปียโนรู้สึกโอ้โหเสียงเปียโนมันอิ่มจังวะ
อาจจะเป็นเพราะว่าลิ่มด้วยมั้ง
อ๋อริมมันอันนี้ไง
ลิ่มมันดีมากแล้วก็ภาค output ด้วยแล้วก็พอลิ่มมันกระชับมือมากแล้วมันบวกกับมันมี aftertouch อะในบางเสียงที่พี่เล่นอะพี่รู้สึกว่าเล่นเนี่ยพี่เล่นสนุกมาก storage แล้วก็ระบบการเชื่อมต่อ เรื่องของ library ตัวนี้นะครับความจำในตัวเครื่องเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า กิก
สำหรับผมมันก็เยอะนะแล้วพี่ว่าเยอะไหมสำหรับ
สำหรับพี่ถ้าเกิดในมุมพี่นะ ไม่เยอะ
อ้าวไม่เยอะอีก
ไม่เยอะ
อ้าวไม่เยอะอีกเหรอ
ก็คือมันไม่ได้ถึงกับเยอะขนาดนั้นแต่มันใช้คำว่าพอประมาณ
อ๋อพอใช้ได้พอได้
เออคือถ้าเยอะสำหรับพี่อ่ะคือต้องใส่ทุกอย่างที่มีอ่ะแล้วมันเหลือ
มันต้องมีที่เหลือด้วย
ใช่อันเนี้ยหนึ่งจุดเก้า จิกเนี่ยคือพี่มองว่ามันจะค่อนข้างจะพอดี แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ขาดไม่ได้อะไร คือใช้คำว่าพอดี แล้วก็เหมาะเหมาะแล้วในราคาของผมก็ถือว่าให้มาเยอะแล้ว แต่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ Montage M8X ตัวนี้ให้ความจำมาอยู่ที่ สิบ กิก
สิบกิกโอ้โหมันเยอะกว่านี้เป็นเยอะอยู่นะ
ใช่สำหรับแบบ เยอะกว่า ห้า เท่า ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้รวมกับ preset ข้างในนะ preset ข้างในที่มีอยู่ ห้า กิกอยู่แล้ว อันนี้แยกสามารถใส่ได้เลย สิบ กิกเอ๊ะประมาณนี้ความจำข้างในสามารถก็คือทำไมต้องมีความจำที่แบบต้องมี storage ก็คือเวลาเราจะเอาเสียงใส่เข้าไง เพราะว่า สอง ตัวนี้มีการ sample
อ๋อคือลงเสียงเพิ่มได้ด้วย
sampling ใช่ลงเสียงเพิ่มเข้าไปก็คือ
อ๋อ
ลงได้ สอง กิก ลงได้ สิบ กิก สมมุติเราอยากใช้เสียงแบบ เฮ้ ฮัลโหล เอาเสียงเราใส่เข้าไปเนี่ย สามารถอัดใส่เข้าไปได้เลย อ่ะ คราวนี้เรามาดูการเชื่อมต่อบ้าง เมื่อกี้เราพูดถึงการเชื่อมต่อ การเชื่อมต่อครับ ตัวนี้ภาค output เนี่ย output ตัวนี้จะเป็นแบบสเตอริโอแบบ แอล อาร์ ตัวนี้ก็เป็นแบบสเตอริโอแบบ แอล อาร์ เหมือนกัน แต่ตัวนี้มีพิเศษก็คือมีเขาเรียกว่า assignable output
มันคืออะไรพี่ตรงนี้
output แยกอีก สอง channel ก็เป็น แอลอาร์
อ๋อ
ได้อีก เออ สมมุติว่าตัวเนี้ยมันมันมองเห็นเป็น แอล อาร์ ถูกไหม
ครับผม
แต่เราสมมุติว่าเราไม่อยากให้มันรวมกันไป สอง อันอะ
ออกมาจาก ออก channel หนึ่ง
อยากแยกออกไปเอออยากให้ออกอีก channel หนึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ ตั้งค่าให้มันออกไปแล้วก็เจอกันข้างหน้าก็กลายเป็นอันนี้ก็กลายเป็นสี่ line หรือว่า สี่ out นั่นเองก็ถือว่าถ้าเป็น interface ก็คือตัวนี้มี สี่ out ตัวนี้มี สอง out แล้วก็ MIDI MIDI ตัวนี้มี MIDI to ก็คือมี MIDI in out แล้วก็ to อันนี้มีแค่ in กับ out เออแล้วก็สามารถเสียบ Memory อัปเดตเฟิร์มแวร์ได้เหมือนกัน เป็น U เป็นเป็นอ่า flash drive ยู เอส บี Type A แต่คราวนี้ทั้ง สอง ตัวนี้ก็ยังเป็นการเชื่อมต่อของเขานะ ก็ยังเป็น Type B อยู่
อ๋อ ก็คือสายปรินเตอร์นั่นแหละ เข้าใจง่าย
ใช่ก็คือยังยังไม่สามารถใช้เป็น
ๆ
Type C ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ให้มา แต่ว่าการเชื่อมต่อของเขาก็ยังเป็นแบบว่าเป็นความพิเศษของ Yamaha ที่
ยังไงครับ?
ต่อสายเครื่องปริ้นแล้วต่อกับโทรศัพท์อ่ะ ก็คือโทรศัพท์เราจะมองเห็นเป็น interface เลย เวลาเราอัดคลิปอัดอะไรอ่ะ เสียงเปียโนเราเข้าในโทรศัพท์เลย
อ๋อ คือไม่ต้องตั้งค่าเลย ก็คือ Plug and Play เลย
ใช่ Plug and Play เลยอย่างนั้นเลย ซึ่งมันเป็นข้อดีของ Yamaha มากๆ แล้วแล้วเวลาเราจะแบบมีเสียงเปียโนในแอปพลิเคชัน หรือเสียงเปียโนในอะไรก็ตามเนี่ยที่แบบไม่ใช่ในเครื่องอ่ะเราสามารถเสียบและใช้เสียงนั้นได้เลย เพราะว่าสายของเขาที่เขาเสียบไปเนี่ยรองรับทั้งเอ่อทั้งเป็นที่เป็นเอ่อระบบ MIDI
ครับผม
แล้วก็ระบบ Audio ในสายเส้นเดียวเลย ฉะนั้นก็คือเราอยากเปิดเพลงหรืออยากทำอะไรทำง่ายมากๆครับ เรามาดูที่หน้าตาของมันดีกว่า
อา ไอ้ Workstation ของมันนี่เอง
อ่าทีนี้มาถึงหน้าตาเพื่อเสีย workflow ของมันอะไรอย่างนี้ มาแรกเลยครับหน้าจอหน้าจอของตัว Montage เนี่ยใหญ่กว่าตัว
อ้อหน้าจอสอง อันนี้
MODX M นิดนึงนะไม่ได้ไม่ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่แต่ว่าสัมผัสผิวสัมผัสการกดการอะไร
นิดเดียว
feeling คล้ายกันนะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ Montage เวลา touch อ่ะจะ touch ดีกว่า MODX เยอะมาก
อ้าว เหรอ
ตัวเก่านะถ้าเป็น Montage ตัวเก่านะ ไม่ใช่ Montage
อ๋อ ไอ้ MODX หก อันเก่าอะนะ
ใช่แล้วก็โม Montage เจ็ด Montage หกอ่ะซึ่งเมื่อก่อนอ่ะ Montage จะ touch ดี แต่ว่า MODX เวลา touch มันจะมันเหมือนไม่ค่อยมันมีความหน่วง
หน่วงเลย
แต่ตอนนี้คือตอนนี้
อ๋อ
touch ไม่หน่วงแล้วแล้วดีมากๆ แล้วก็ทุกอย่างครับหน้าจอเอาตรงนะที่เห็นทั้งหมดเนี่ยแทบจะยกเครื่องใส่กันมาเลยเหมือนเหมือนคลิปที่ผมเคยรีวิวไป ก็คือคลิปที่รีวิวตัวเอ่อ MODX เอ็ม หก อ่ะตัวนั้นอ่ะแทบจะเหมือนก็คือยกเครื่องมาเลย
ครับผม
ถ้าดูหน้าตาเนี่ยเท่ากับว่าเหมือนยกตัวนี้มาใส่
เออ มันเหมือนกันนะ
เลย
เหมือนกัน
แต่ไม่มีอะไรไม่มีหน้าจอ
อ๋อ หน้าจอตรงนี้ไม่มี
ใช่แล้วก็ไม่มีปุ่มนั้นบนนี้ที่เป็นปุ่ม select ในการในการเขาเรียกว่า setting ต่าง
อา แล้วปุ่มนี้เลย ผมเห็นไอ้ปุ่มเนี่ย
ๆอ่าแล้วก็ไม่มีปุ่มหมายเลขปุ่มหมายเลข number ซึ่งเอาตรงถ้าเกิดคนไม่ได้ใช้แล้วใช้
ไอ้ช่องเนี้ยตัวนี้ไม่มี
MODX MODX อยู่แล้วเนี่ยก็คือไม่ไม่ติดอะไร แต่ว่าถ้าเกิดคนถ้าเกิดคนใช้แล้วแบบว่าต้องการความ
เออก็คือไม่มีผล
manual อ่ะแหมอันนี้ก็นิดนึง
อา ก็คืออันนี้มันไม่มีไงแต่มันกดจอได้ใช่ไหมครับ?
ใช่แต่เสียดาย ใช่กดจอได้ทำงานได้เหมือนกันหมด แต่แค่ไม่มีอันนี้ซึ่งถ้ามีดีกว่าไหมมีดีกว่าแน่นอน แต่ Montage จะอยู่ยังไงล่ะคราวนี้พอทุก ๆ อย่างที่เรามองว่าคล้ายกันอะแต่ว่าวัสดุหรือการ feeling อะไม่เหมือนนะ feeling คือต่างต่างแบบชัดเจนเลย
อ๋อ พวกแบบ knob อะไรอย่างเงี้ยฟีลลิงไม่เหมือนกัน
เออหรือความรู้สึกหรือแบบเออแล้วก็ไฟตรงไฟตรง fader อะ fader มี แปด อันเหมือนกันแต่ fader นี้มันจิ๋วไง
อา
ดู fader นี้ดิ
โอ้อันใหญ่เบ้อเร่อเลย
เบลอ ใช่ แล้วก็มีการ select part ได้เหมือนกัน scene ก็ save ได้ แปด scene เหมือนกันเออแล้วก็แต่ไม่มีหน้าจอเล็กที่มันเป็นหน้าจอปรับค่าพารามิเตอร์ต่างๆเออในการตั้งค่าคีย์บอร์ด แล้วก็มี page jump เหมือนกันนะครับ ที่สามารถนำทางเขาเรียกว่าจะ edit อะไรเนี่ยนำทางเข้าไปหน้าจออย่างรวดเร็ว Super Knob ก็มีเหมือนกัน เอาตรงนะ Super Knob อุ้ย Super Knob ต่างว่ะ
เอาต่างเหรอ
ต่างต่าง
เดี๋ยวผมลองหน่อย
ลองลองลอง
เออเออเออ
วันนี้ดีว่ะ
เฮ้ยรู้สึกอันนั้นแน่นนะ
เอออันนี้เหมือนจะแน่นทุกทุกชิ้นเลยเว้ย
แบบมันแน่นแบบของของดีอะ
ใช่ครับ
แล้วผมเห็นมันมีจออะไรตรงนั้นอะ
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่า ribbon
อ้าวมันไว้ทำอะไรครับอันนั้น
ribbon จะเป็นตัวตั้งค่าที่เป็นเป็นแบบการ modulation อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน จะมันเหมือนที่ตั้งค่าได้แบบ after touch อะซึ่งอันนี้ก็จะตั้งค่าได้แยกสมมติหมุนปุ๊บให้มันเสียงมันพุ่งไปอีก
อ๋อ
octave หนึ่ง
อา
หรืออะไรแบบนี้มันสามารถตั้งค่าในนี้ได้
อ่าแต่ตัวนี้จะไม่มี
ไม่มีแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีเลยนะ ในซอฟต์แวร์เขามีในหน้าจอเขามี
อ่าก็คือมาปรับในนี้
ใช่ คือมันจะเป็น ribbon ที่อยู่ตรงหน้าจอ ซึ่งมันต้องกดเข้าไปอีกทีหนึ่งในการใช้งาน ซึ่งเอาความเป็นจริงมันโหใช้ไม่ทันหรอก มันก็อาจจะเหมาะกับในแบบอันนี้เล่นสดอาจจะดีกว่าไง ซึ่งอันนี้เล่นสดมันอาจจะไม่ทัน แต่ว่าถ้าเกิดในงานสตูดิโอ ในงานอัดเพลงอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน สุดท้ายมันใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ไม่มีไฟตรงตรง knob ตรงตรงใต้หน้าจอ อันนี้ไม่มี แต่อันนี้มีไฟ ไฟเขาจะแสดงสถานะปุ่มที่สามารถหมุนได้ มันจะเป็นไฟแสงขาวๆขึ้นมา
ก็คือปุ่มไหนหมุนได้
แสดงว่าปุ่มนั้น ใช่ประมาณนั้น อืมก็จะประมาณนี้ ซึ่งเนี่ยซึ่งหน้าตาก็แทบจะยกเครื่องมาเลย ซึ่งจะไม่เหมือนกับรุ่นก่อนแล้วที่จะเป็น Montage กับ MODX ที่ไม่ใช่ M อะ MODX Plus หรือ MODX เฉยๆอะ
อ่า Model หกหกพัดอะไรพวกนั้น
มันมีความต่างเยอะมาก ก็แบบชอบเหมือนกันอะชอบ อันนี้ชอบจริงๆนะ
อันนี้ก็ไม่แย่อันนี้ก็ดีนะ
โอ้นี่ดีมากเลยแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่แย่ คือเนี้ยอันนี้อันนี้พอแล้วจริงๆใช่
จริงๆแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับบางคน
จริงๆแบบเหลือแล้วอะทุกอย่างแบบคล้ายๆกันหมดเลยโหเจ๋งมากเลย เฮ้ยแต่เดี๋ยวมีอันนึงที่สองตัวเนี้ยเป็นเป็นเรื่องพิเศษเรื่องหนึ่งแล้วกันที่ที่พี่รู้สึกว่าพี่ชอบมากๆ
อะอะไรอะไรเป็นไง
ก็คือนดเป็นคนทำเพลงอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
นดมี plug-in อยู่แล้วใช่ไหม plug-in ทำเพลงนดก็จะซื้อไว้เยอะว่าเพื่อทำเพลงซื้อ plug-in เสียงนั้นเสียงนี้ใช่ไหม
ใช่ๆ
ตัวนี้มี plug-in มาให้ ซึ่งมันมีทุกตัว มันไม่ได้แถมแบบเป็น plug-in แบบ plug-in แยกแบบนั้น ก็คือใช้ผ่านเครื่องนี่แหละ
อ๋อคือต่อเอาเครื่องต่อคอมก็ใช้ได้เลยแล้วเป็น
plug-in เขามีชื่อว่า อี เอส พี นะครับก็คือ
เออ
plug-in ตัวนี้เนี่ยก็คือจะเปิดขึ้นมาปั๊บเราสามารถ add แบบเสียงต่างๆได้ใน plug-in เลย เอาเสียงเปียโนขึ้นไป มันกลายเป็นว่ามันจะเก่งมากๆเลย เพราะว่ามันมีครบทุกเสียงไง บาง plug-in มีแค่เสียงเปียโน บาง plug-in มีแค่เสียง synth บาง plug-in มีแค่เสียงเอฟเฟกต์เสียงนั่นเสียงนี่ถูกไหมแต่ในตัวนี้มันมีทุกเสียงในในอยู่นี้อยู่แล้ว
ครับ ก็คือเสียงที่อยู่ในตัวเนี้ย
เออ มันใช้ได้ทุกเสียงเลย ก็คือเราแบบเอาไป add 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 ตั้งค่าความดังได้ด้วย คือตั้งค่าเหมือนเครื่องเลย แล้วก็ play ผ่าน MIDI ไปก็คือแบบเราสามารถอัดเพลงสดๆได้เลย โดยไม่ต้อง return กลับไปกลับมา
หรือว่าเป็น MIDI ที่เราเขียนไว้
ใช่
ก็เป็นเสียงนี้ได้เลย
ใช่ ไม่ต้องไม่ต้องตั้งค่ายากเลย แค่เสียบอันเดียวปุ๊บกดปึ้งปั๊บ
โอ้ง่ายอันนี้ง่ายง่ายเลยอะ
เสร็จ ใช่ครับ อันนี้ก็คือ
ง่ายเหมือนแบบเวลาผมใช้ plug-in อะก็แค่กดเปลี่ยนนู่นนี่นั่นก็คือใช้ได้เลย
มันอย่างนั้นเลย
เออ
อ่าอันนี้ในมุมของเอ่อคนทำเพลงแล้วกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนที่ซื้ออย่างตัวแปดไปส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนทำเพลง เออ ก็คือจะเป็นแบบโปรดิวเซอร์ใหญ่ๆ หรือแบบว่านักเปียโนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะซื้อแบบอย่างนี้ไป เออ เพราะว่าเวลาเล่นมันได้
อืม
feel ด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งคราวนี้มันก็จะดูคราวนี้สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วจริงๆก็คือมันเหมาะกับใครบ้างเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าถ้าคนไม่ได้เคลื่อนที่แบบแทบจะแบบเคลื่อนที่น้อยมากๆไม่ค่อยได้ไปไหนเนี่ย
ครับผม
แล้วคือซื้อไว้ในห้องอัดหรือซื้ออะไรก็ต้องผมบอกตรงว่าในการเพิ่มเงิน หนึ่งแสน บาทเนี่ยด้วยเสียงที่เราได้ยินหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยคือบอกตรงว่า Montage ก็แอบแบบแอบดีมากๆนะเออแอบแบบ
อืม
ถ้าเกิดผมมีเงินแล้วผมไม่ได้ขัดสนเงินผมก็จะเลือกตัวนี้แต่ถ้าใครที่มีโอกาสได้เคลื่อนที่บ้าง
อาเล่น
อย่างเช่นโอเคเราทำเพลงเราทำเพลงปุ๊บเราไปเล่นบ้างแล้วเราเป็นคนติดลิ่มเปียโนซึ่งตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเพราะมันทำได้หมดทั้งหมดสุดท้ายแล้วมันวิเคราะห์แค่สองอย่างเลยอะพี่มองนะก็แค่น้ำหนักกับลิ่ม
น้ำหนักตัวนี้แล้วก็ลิ่มที่กด
เท่านั้นเลยว่ะพี่สำหรับพี่มองแค่นี้เลยอะ
เออ
น้ำหนักวันนี้ สิบสามจุดหก อันนี้ ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง
เอาง่ายๆแล้วกันก็คืออันเนี้ยสำหรับคนอยากลงทุนทำสตูแล้วกัน อันนี้ก็สตูแล้วก็อาจจะมีแบบพกไปข้างนอกบ้าง แต่ด้วยความว่าการดูแลรักษาด้วยแหละ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
อืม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 
อันนี้ก็คือตกปุ๊บก็คือบุบแต่ข้างในปลอดภัย
ถูกต้อง
อันนี้ก็ตกปุ๊บก็คือไปหาหมอหมอไม่รับซ่อมครับ
เออก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนชิ้นใดชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่
ซึ่งก็โอเคนะหมายถึงว่าก็ก็โอเคนะแล้วแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยคำถามที่ผมมันอยู่ในใจผมแล้วก็หลายๆคนอาจจะมีคำถามอยู่แล้วผมคิดว่าคลิปนี้มีคำตอบแล้วเออสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจเลือกหรือมีคำถามแบบผมอยู่ว่าผมว่าเลือกได้แล้วตอนนี้ต้องแล้วแต่ทุกคนเลยว่าจะเลือกแบบไหนซึ่งอันนี้คลิปนี้ผมให้คำตอบไม่ได้จริงๆ
ใช่ ก็เอาง่ายครับก็คือสองตัวเนี้ยมันดีคนละแบบ ก็สำหรับใครที่อยากจะลองแล้วกัน
ครับผม
ทั้ง Montage M แปด X หรือว่า MODX M แปด
อ่า
หรือว่ารุ่นอื่นๆก็ตามของ Yamaha อย่างเงี้ยก็มาลองได้ที่ Music Arms ทุกสาขาเลย
ทุกรุ่นเลย
เออใช่หรืออยากลองอะไรก็ช่างอะ
เออ เออ
มาที่ Music Arms ทุกสาขาเลยสำหรับวันนี้ก็ผมว่าก็เต็มอิ่มครบถ้วนแล้วกัน
ครับผม
ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Music Arms's Keys ด้วยครับผม แล้วก็วันนี้ผมพี่ละพีแล้วก็ Yamaha เอ็ม เอ็ม อ่ะ ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Music Arms.